ปกติป้ายนั้นน่ะจะเป็นโฆษณาไก่แบรนด์หนึ่งซึ่งมันก็คือป้ายใหญ่ค่อนข้างใหญ่แล้วคือเมื่อวานเนี้ยค่ะช่วงประมาณ10โมงอ่ะมีขับรถผ่านเส้นนั้นแล้วก็แบบเอะใจว่าตอนแรกเหมือนป้ายอ่ะมันค่อนข้างเด่นเนาะเป็นรูปเหมือนคุณลุงคนนึงยืนยิ้มอยู่แล้วก็เหมือนมีเล่มสมุดอ่ะประมาณแปะประมาณ4อันตอนแรกเราแค่แบบสงสัยในใจว่าแบบมันหมายความว่าอะไรเราก็เลยลอง Google Translate ดูค่ะแล้วก็เป็นไปอย่างโพสต์เลยว่ามันเหมือนพูดเกี่ยวกับเรื่องการแบบซื้อสัญชาติอะไรเงี้ยเปลี่ยนสัญชาติ 100% ก็เลยแบบแต่ก็ยังไม่มั่นใจความแบบแม่นยำของ accuracy ของตัว Google Translate เพราะว่าปกติอะแค่แบบแปลคร่าวๆแบบพวกฉลากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องค่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือไม่มั่นใจก็เลยลองไปถามแบบโพสต์ถามใน Facebook ว่าแบบมันแปลตรงนี้ตามจริงไหมแบบอยากให้คนที่แบบว่ารู้ภาษาจีนนะคะลองเห็นดูแล้วมันตรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ยเมื่ออยู่ๆป้ายโฆษณาภาษาจีนขึ้นกลางสี่แยกห้วยขวางดูลักษณะเหมือนจะชวนซื้ออะไรสักอย่าง พอแปลเป็นไทยแล้วคำโฆษณาก็จะประมาณว่า ด่วนซื้อพาสปอร์ตย้ายประเทศรับทำพาสปอร์ตและสัญชาติถูกกฎหมาย 100% โดยในป้ายครับยังมีตัวอย่างราคาพาสปอร์ตอยู่ 4 ประเทศ 1. พาสปอร์ตประเทศอินโดนีเซียในราคา 30,000 หยวน 2. พาสปอร์ตประเทศวานูอาตูในราคา 70,000 หยวน 3. พาสปอร์ตประเทศกัมพูชาในราคา 100,000 หยวน และ 4. พาสปอร์ตประเทศตุรกีในราคา 150,000 หยวน และนอกจากนี้ยังมีข้อความบอกอีกครับว่าได้สัญชาติที่ 2 ภายใน 30 วัน ปลอดภัยเป็นความลับทำเสร็จค่อยจ่ายเงิน รับสมัครตัวแทนทั่วโลกเป็นกลุ่มบริษัทเชี่ยวชาญด้านการย้ายประเทศก่อตั้งมาแล้วกว่า 13 ปีและได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการ แน่นอนครับว่าเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันยับ บางคนก็ตั้งคำถามว่าป้ายนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่คอนเทนต์บางก็บอกว่าการรับทำพาสปอร์ตแบบนี้ถูกกฎหมายหรือไม่ แล้วสามารถติดป้ายโฆษณาได้แบบนี้เลยเหรอ
ก็แปลกใจค่ะคือรู้สึกว่าแบบมีแบบสงสัยเล็กๆว่าแบบมันทำได้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบทำไมมันถึงแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้หรือว่าคนอื่นเขาทำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีสงสัยนิดนึงว่าแบบสัญชาติพวกเนี้ยคือเราสามารถแบบซื้อได้จริงๆไหมมีสงสัยนิดนึงค่ะแล้วก็สงสัยนิดนึงที่ภาษาในบนป้ายอ่ะมันเป็นภาษาจีนหมดเลยซึ่งแบบจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นแบบชุมชนคนไทยก็ค่อนข้างเยอะแบบคนไทยห้วยขวางอะไรเงี้ยค่ะคนพลุกพล่านก็เลยสงสัยว่า เขาต้องการที่จะแบบโฆษณาป้ายให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนค่ะก็รู้สึกตกใจนิดนึงค่ะรู้สึกว่าแบบมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือที่เราคิดแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงๆก็แปะในเมืองไทยก็น่าจะมีภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษบ้างที่แบบมันเป็น international แบบภาษาทั่วไปที่ common ที่คนน่าจะเข้าใจได้ค่ะแต่นี้มันค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มนิดนึงค่ะ
ซึ่งหลังจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นครับก็ทำให้ล่าสุดวันนี้ป้ายโฆษณาอันนี้ถูกรื้อถอนเรียบร้อยแล้วโดยมีผู้ชาย 4-5 คนมาปลดป้าย และจากการสอบถามครับก็ทราบว่าป้ายนี้มายังไง ก็ได้คำตอบว่าป้ายนี้ติดมาได้ประมาณ2 เดือนแล้ว คำตอบอย่างอื่นก็คงจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ ลูกเพจมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับป้ายนี้คอมเมนต์กันมาคุยกันได้ครับ